데려다줘서 고마워.
잠깐만. 아직 내 마음을 이야기하지 않았어.
เช้าละยังจุ๊บกันไม่ถึงเลย ก็รถมันกว้าง เอ็ม จี ห้า ทั้งสวยทั้งกว้างสุดในรุ่น กว้างจริงๆ มาลองกันนะครับ
เจ มีอาหารที่เป็นเนื้อปลาเกรดพรีเมียมไหม
ขอแบบแน่นๆเต็มๆคำอะแล้วก็ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำมามีเปล่า
มี
โอ้
ดี
ไลท์
มีโอดีไลท์เหมียวไลท์เลย มีแมวต้องมีโอ
กว่าห้าทศวรรษสมบูรณ์โภชนา
เสน่ห์สวยกับอิงออน ใหม่สบู่อิงออนสกัดเข้มข้น สูตรน้ำนมแพะทางเลือกของสัมผัสที่ดูเด้ง ด้วยสูตรน้ำนมแพะเข้มข้น พร้อมน้ำมันสกัดธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละ ผิวสวยเลือกได้ สวยจริง อิงออน
เขาว่าซักผ้ากลางคืนจะเหม็นอับ เขาเนี่ยใครอ่ะ ไม่ใช่ยาแน่ก้าวข้ามความเชื่อเดิมๆ ย่าเลือก Fine Line Midnight Wash ที่มี เอฟ เอ็กซ์ Tech ช่วยขจัดคราบ สลายกลิ่นอับชื้น ให้ผ้าหอมยาวนาน สี่ สัปดาห์
เพราะลูกสำคัญที่หนึ่งเสมอ กี้เลือก ไฮ คิว วัน Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติกเอกสิทธิ์เฉพาะและมี ดี เอช เอ ให้เขาเผชิญทุกความท้าทาย กี้มั่นใจ ไฮ คิว วัน Plus Super Gold
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
ผมขอลักยิ้มก่อน
ลักยิ้ม ลูกอมที่มีส่วนผสมของกระชาย ขิง และตรีผลา อร่อยเขียวนุ่ม ชุ่มคอ มีกลิ่นหอมของสมุนไพร
ลักยิ้มอร่อย รสชาติดีไม่มีน้ำตาล อมได้ทุกวัน ยิ้มได้ทั้งวัน
มีจำหน่ายแล้วทั้งช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำทั่วไป
เซนกะ
ว้าว เซนกะ Perfect Whip สูตรใหม่ สองพลัง Micro Beauty Foam ด้วยอนุฟองเล็กขั้นสุด ผิวสะอาดดูใส เด้งนุ่ม ฉลอง ครบรอบ ยี่สิบ ปีในญี่ปุ่น พิเศษ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์สนับสนุนโดย แวะมาเติมความสุขให้เต็มอิ่มที่ แมคโดนัลด์ Drive Thru ครอบครัว World Gas พร้อมสืบทอดมาตรฐานความปลอดภัยเพื่อคุณทุกคน World Gas D Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
สิบโมงห้าสิบห้านาทีเรื่องเล่าสาธิตเราว่ากันต่อครับ